สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำประตูมังกรครับ หลงเหมิน ครับนี่คือไฮไลท์ครับ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาหินนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังนะครับ ประมาณ เกือบ 1,000 ปีที่แล้วครับ นี่คือแกะหน้าผาเข้ามาครับ แกะภูเขาเข้ามา ก็จะมีช่องเล็กช่องน้อยครับ เป็นช่องที่แกะสลักพระพุทธรูปไปข้างในเหมือนกันนะครับ คำว่าหลงเหมิน ก็คือประตูมังกรเนี่ยครับ ก็หมายถึงว่าเป็นช่องเขา ที่มีแม่น้ำไหลผ่านออกมานี่นะครับ ก็จะเรียกหลงเหมินหลงเหมินกันที่อื่นก็มี นะครับ แล้วก็ที่นี่มีวัดถ้ำประตูมังกร ที่นี่สร้างในสมัย พระนางเจ้าบูเซ็กเทียน ครับ เป็นจักรพรรดินี พระองค์แรกแล้วก็พระองค์เดียวของประวัติศาสตร์จีนนะครับ พระองค์ทรง ได้ ยึดอำนาจมาจาก สามีและลูกชายนะครับ เราเดินจากบันไดจากข้างล่างขึ้นมา แกะ หน้าผาล้วนๆ ครับ ที่นี่เป็นมรดกโลกครับ ก็โดนทำลายไปเยอะในสมัยปฏิวัติวัฒนธรรมนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ถูกทำลายครับ สงสัยสวยงามเกินกว่าที่จะทำลาย ครับ ลวดลาย รัศมี ข้างหลังสวยมาก พระพุทธรูปที่นี้ ส่วนใหญ่จะ ดูหน้าหรือพระพักตร์เหมือนผู้หญิงนะครับ ก็ว่ากันว่าใช้ ต้นแบบใบหน้าของพระนางบูเซ็กเทียนมาเป็นแบบนะครับ องค์ที่เป็นรูปจะเป็นใบหน้าจะเป็นผู้หญิง ไอ้เนี่ยองค์นี้เป็นสาวกก็จะใบหน้าเหมือนผู้ชายนะครับ แล้วก็ ด้านข้างเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรตอนแรกนะครับ ในศิลปะดั้งเดิมแรกๆของจีนเข้ามาที่รับมาจาก อินเดียเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายอยู่นะครับ แม้กระทั่งสมัยราชวงศ์ถังก็ยังไม่ได้เป็นผู้หญิงเต็มที่ นะครับ ในยุคหลังเท่านั้นถึงเอาความเชื่อเรื่องมีความมีเมตตาอะไรประมาณนี้ของผู้หญิง เข้ามานะครับ แล้วก็ถึงเปลี่ยนรูปแบบ ของพระโพธิสัตว์จากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงนะครับ จริงๆเจ้าแม่กวนอิมนะ นั้นคือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับ ถ้า แรกเริ่มเป็นผู้ชายนะครับ มาเพี้ยนรูปแบบเป็นผู้หญิงในภายหลัง นะครับ ไม่ได้อยู่ใน คัมภีร์เบื้องต้นของ พุทธศาสนา มหายานนะครับ ของทางทิเบตไม่มีครับ คนเยอะเหมือนกันครับมี เพิ่งจะเจอคนไทยในทริปนี้ครับในที่นี่ครับ ก็มีทัวร์ไทยมา ขึ้นรถไฟมาจากซีอานแล้วก็มาเจอกัน ที่บนรถไฟแล้วก็มีมาเที่ยวที่นี่นะครับ อากาศดีครับ 10 กว่าองศานะครับ ประมาณ 18-19 องศา เย็นสบายครับ มีแดดก็เลยรู้สึกไม่หนาวนะครับ ความรู้สึกมันจะเหมือนประมาณ 26-27 ได้ โอเคครับ สวัสดีครับ